สวัสดีครับ เช้าวันที่ 19 มีนาคมปี 2565 นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแชร์โมเดลองค์พระพุทธรูป อันนี้ผมจะทำเป็นไม้แกะสลักนะครับ ก่อนอื่นก็มาเช็คข่าวสารบ้านเมืองกันนิดนึงก่อน มีอะไรบ้าง 5 จุดกลางเต็นท์วิวสวยในใกล้กรุงเทพ สรุปสงกรานต์เล่นน้ำได้ไหม พร้อมเปย์ ultra luxury นิพพานใหม่ ชมภาพชุดในหลวง ผลจับสลาก UCL แต่งตั้งข้าราชการวอดก้าเครื่องดื่มสายเลือดรัสเซียยูเครนงานสัปดาห์หนังสือ ทูตยูเครนในไทยโต้รัสเซียสิ่งนี้เรียกสงครามเต็มรูปแบบไฟเขียว พาณิชย์ไฟเขียวขึ้นราคาปุ๋ยละก็ อันนี้ก็ไม่มีข่าวคราวอะไรที่สำหรับผมนะครับก็ไม่มีข่าวคราวอะไรที่ ทำให้เราต้องตกใจมากมายก็จะเป็นข่าวทั่วไปซะส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าวันเสาร์ด้วยนะครับ เรามาลุยกันเลยก็อันนี้โมเดลตัวนี้องค์พระพุทธรูปองค์นี้นะครับขออภัย กด 7 ดูเนื้อเป็น Mesh Model นะครับปี 69,006 Polygon 34,503 Vertex นะครับ กด F4 สามารถสลับดูเนื้อได้ F3 เป็น Wireframe กับ Shading Mode นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ ในการที่เราจะไปดูเนื้อหรือการเขียนโมเดล หน้าตาอิ่มเอิบมากนะครับ สวย ทีนี้เรามาดูกัน ผมจะ โหลด render setup ก่อนละกันเลยละกันนะครับโหลด render setup เลยละกันก็ใช้เป็น โคโรนาแล้วกันเนาะวันนี้เนาะ สลับกันไปกันมาบ้างนะครับ วันนี้เป็น Corona Render นะครับ เดี๋ยวจะมีเป็นเวอร์ชั่น7แล้วนะครับ เท่าที่เห็นเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยว เพื่อนๆคนไหนที่ใช้เวอร์ชัน7แล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตตามนะครับ ก็หลังจากโหลด preset ออกมาแล้วผมก็ย่อไปก่อน แล้วก็จะไปที่ Library อันนี้เป็น Slate Mode นะครับ เพื่อนๆบางคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ก็อาจจะเคยชินกับการใช้ Slate Mode Material แล้วนะครับสำหรับเพื่อนที่ใช้ 3D Max มานานๆ ก็ใช้เป็น Compact Editor ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าลืมเปลี่ยน Gamma นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เพื่อ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเริ่มใช้ Gamma กันแล้ว อย่างหนึ่งก็คือผม ได้ทำคลิปไปเมื่อวานเรื่องการเปลี่ยนแกมมาที่บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่อง V-Ray Save แล้วสีไม่ตรงกันนะครับ ใช้ V-Ray Frame Buffer Save แล้วสีไม่ตรงกัน V-Ray Frame Buffer คือช่อง Render ของ V-Ray นะครับ ที่ไม่ใช่ใน 3D Max อันนี้คือช่อง Render ของ 3D Max เองปกติ ครับ V-Ray Frame Buffer ก็จะมีของเขาของ Corona ก็จะมี Frame Buffer ของเขานะครับ อันนี้เขาจะบอกว่า ก็จะเป็น อันนี้จะเป็น V-Ray นะครับขอโทษเป็นบาร์ของ V-Ray นะครับ อันนี้คือถ้านี่คือบาร์ของ V-Ray ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็น Corona Render นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็เฟรมของ Corona ก็จะเป็น อันนี้นะInteractive จริงก็อยู่ในเข้าไปดูในนี้ก็ได้นะครับ โชว์ VFB เขาก็จะโหลด Corona Frame ก็จะมีความพิเศษแตกต่างกันไป วันนี้เราใช้ Corona ก็ดูเฟรม Corona กันละกัน ส่วน Material Library นะครับ ผมก็จะโหลดจากที่ผมมีที่เซตขึ้นไว้ใช้นะครับ กด Render Setup Frame Rate ดีมากนะครับ 272ขอโทษนะครับ จะโหลด Material Library นะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นโหมดนี้ละกัน สำหรับใครๆที่เป็น Slate Mode ก็สามารถสลับได้อย่างที่โชว์นี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ไปที่ Library แล้วผมก็จะใช้เป็นองค์ไม้นะครับ วันนี้ตั้งใจจะทำเป็นองค์ไม้ สีอ่อนๆ อันนี้นะครับเป็น Wood Oak ละกันเป็นไม้แกะสลักจาก ไม้โอ๊กนะครับ อันนี้ Material Library Plugin ที่จะใช้เป็น Wood สี อ่อนๆสีสวยหน่อยนะครับ อันไหนดีเนาะ สีครีมเนาะ สีครีมสวยๆ หลังจากที่ใส่ Library ไปแล้วก็ ใช้ Material Pick Up คลิกขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อ อันนี้เป็นโคโรนานะครับ เพื่อจะได้เห็นลายไม้นะครับ เป็น wood นะครับ กดไปที่ View Image ก็จะเห็นเป็นไม้ลักษณะนี้นะครับ เป็น Corona Bitmap สำหรับตัวนี้ แล้วเราก็ เข้าไปที่เวลาที่ Material ไม่โชว์เนี่ยเข้าไปโดยตรงที่ตัว Material ก็ได้ เข้าไปที่ Diffuse แล้วกดโชว์ก็ได้ แล้วเราก็อย่าลืมไปที่โมเดลนะครับ แล้วก็ ใส่ UVW map แล้วก็ wrap ก่อน แล้วก็ box ครับเพื่อให้ลายไม้เนี่ยโชว์ ครับ ถ้าเราก็ควบคุม pattern ลายไม้ผ่าน UVW map ที่ Gizmo ตัวนี้ได้นะครับ ผมเอากด F4 เอา Edge Face ออกก่อนนะครับ นี่นะครับกด F4 ก็เห็นลายไม้ ก็เหมือนเคยนะครับ ถ้าอยากให้เนื้อเนียนขึ้น เราก็ สามารถ ใส่ mesh smooth ได้แต่ในที่นี้จะไม่ใส่ mesh smooth นะครับเพื่อเดี๋ยวจะหนักเกินไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำงานต้องการความเนียนมากๆหนักเกินไปเดี๋ยว render ช้าในตอน ที่แชร์ตัวนี้ก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนแล้วก็เลย นะครับ ผมจะโชว์ grid มานะครับ จะเอาพระพุทธรูปมาวางที่ใกล้ๆตรงพื้นนิดนึงเพราะยังไม่ได้สร้างพื้นแล้วก็สร้าง box ขึ้นมาสักอันใบหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ นะครับแล้วก็ ใส่ edit poly เข้าไป ลบ การค้างออกในลักษณะนี้นะครับ ใช้วิธีนี้ในการสร้าง plane ฉากอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้วิธีการสร้างบล็อกแล้วลบ polygon เอาในลักษณะที่ผมกำลังทำอยู่ แล้วก็ใช้คำสั่ง chamfer แล้วก็เพิ่ม segment ในการ chamfer เขาก็จะเนียน แล้วทีนี้ก็ ผมจะโหลด library มาใช้ไปที่ front view กด F และ Z นะครับ กด L Z ก็ได้ ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเห็น ผมก็จะวางองค์พระพุทธรูปเนี่ยให้สนิทกับพื้นโดยใช้ snap กด S สิงคโปร์เรียก snap นะครับ แล้วก็เซต snap ให้เป็น end point กับ mid point อันนี้คลิกขวานะครับตรงนี้ หลังจากนั้นก็ grid line ไม่ใช้แล้วก็ ปิด grid line ไป โอเค แล้วก็กด M man ผู้ชาย Material Editor เปิดค้างไว้อยู่แล้วหรือเปล่า ไม่อันนี้ Render Setup แล้วเราก็ผมจะใช้ Material อันนี้เรา convert ได้ทั้งหมดเป็น Corona ก่อน เพราะวันนี้ใช้ Corona ก็ convert Start Scene Converter ทุกอย่างก็กลายเป็น Corona แล้ว นะ <coughs> ครับ มี Ray Sky ก็เป็น Corona Sky แล้วก็เอา Material ลูกนี้ใส่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนให้เป็นสีขาวแล้วกันอย่าใช้สีม่วงเลย <laughs> นะครับ โอเค เป็นอันเรียบร้อยแล้วก็มา render test ได้เลยนะครับ เราโหลด render setup ไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ กด Shift F เพื่อโชว์ frame render แล้วก็กด P กด Z นะครับ เพื่อซูมมาที่องค์พระพุทธรูปโดยตรง แล้วก็กด Control Alternate แล้วก็คลิกเมาส์กลางค้างเพื่อลากและซูมเข้าไปใกล้ๆได้นะครับ หลังจากนั้นในขณะที่เราอยู่ใน viewport แล้วเนี่ย เราสามารถสร้างมุมกล้องเลยเพื่อล็อก วิวมุมมองที่ชอบ create camera create standard camera from view แค่นี้เองเราก็ได้มุมกล้องแล้ว โอเค เรามา test กันสำหรับวันนี้ render setup โหลดเรียบร้อย material เรียบร้อยนะครับ ก็กด start interactive เลยนะครับ อันนี้เหมือน detail จะขึ้นไม่ค่อยชัดเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวลองเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนเป็น V-Ray ดีกว่าเนาะคลิกขวาแล้วก็เปลี่ยนเป็น V-Ray เพราะว่าจริงๆแล้วได้กันแต่ V-Ray เนี่ยจะตัดเงาได้คมขึ้นมาหน่อยนะครับในตัว V-Ray แสงเงาชัดแล้วก็ผมตั้งให้มีพระอาทิตย์ไว้ในนั้นด้วยก็จะง่าย แล้วก็จะ convert ทั้งหมดกลับเป็น V-Ray คลิกขวา convert to V-Ray V-Ray Scene Converter ก็ convert ทั้งหมดก็จะกลายเป็น V-Ray แล้วนะครับ จากนั้นก็จะใช้ได้แล้วก็ rendering environment ตรงนี้นะครับ rendering environment ขออภัยนะครับ เปลี่ยนกระทันหันที่จาก เพราะผมอยากใส่ให้มีแสงพระอาทิตย์แล้วก็มาจับแสงเงาที่ตัวองค์พระพุทธรูปด้วย ใช้ V-Ray นะครับ แล้วก็ V-Ray Light เพราะทำด้วยลักษณะนี้ทำด้วย V-Ray จะเร็วกว่า แต่ว่า Corona ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ Corona อันนี้ผมจะไม่ใช้ scene ใช้เป็น default light แล้วก็ที่ environment ตัวนี้เราไป modify V-Ray Light Dome เอา V-Ray อันนี้เป็น V-Ray HDRI ที่ผมตั้งไว้กับ V-Ray ตัว background โอเค เรามา IPR กัน อันนี้ของตัว V-Ray เขาก็จะแบบนี้ก็จะชัดขึ้นมาหน่อย อ่ะ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องใส่ material ใหม่ด้วยเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็สวยนะครับ แต่ผมอยากได้เป็นไม้มากกว่า เป็นสีดำเลย ไม่สวย ไม่สวยเลยตอนนี้ ผมจะไป copy bitmap เพราะว่านี่เป็น texture ที่แปลงมานะครับ โดยบางครั้งก็อาจจะ อยากได้เป็นลายไม้มากกว่า ก็จะ paste bitmap เข้าไปแล้วก็ bitmap เนี้ย assign เข้าไปใหม่ นะครับ ก็จะเป็นไม้ แล้วก็อันนี้ก็จะเพิ่มความหยาบด้าน ของตัวไม้ด้วยการ เราสามารถใช้ material เดิมเป็น bump ได้นะครับ bump คือ texture map ให้ texture มากขึ้นนะครับ ถ้าเราสไลด์มาที่ map นะครับ ก็จะมีข้อ bump เราสามารถใช้ภาพขาวเทาดำหรือว่าถ้าดูไฟล์ JPEG ขอโทษนะครับ ถ้าดูไฟล์ JPEG แล้วเนี่ย ไฟล์ JPEG นั้นมี grain หรือว่ามี ภาพขาวเทาดำที่ค่อนข้างชัดเนี่ย เราก็สามารถ ทำใช้ได้เหมือนกันนะครับ ลักษณะนี้อันนี้อะไร โอ ตัวนี้ V-Ray Bitmap นะครับ เวลาเข้าไปเป็น V-Ray Bitmap เราสามารถ view image ได้เช่นกัน นะครับนี่อย่างนี้มี grain ไม้เป็นขาวเป็นเส้นตัดสีดำๆก็สามารถใช้เป็น bump map ได้เลย โอเค start IPR กันเลยปุ่ม พอมีแสงเงาก็จับทรงใบหน้าของท่านได้ชัดขึ้นมาหน่อยนะครับ หรือเราจะเปลี่ยน material ดี อันนี้ผมขออนุญาตโหลด material มาอีกสักทีหนึ่งนะครับ วันนี้ยาวหน่อย <laughs> เพราะว่าอยากให้สวยๆนะครับทำให้ เราปิดนี้ไปก่อน เราไปใช้ อันนี้แล้วกันเป็นลายไม้ แกะสลักหยาบๆหน่อย เอานี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ assign ไปเลย โอ้ผมไปเอาอันกระจกมาแล้วเปล่า ขอดู material หน่อย โอเค เป็น V-Ray โอ้ อ่าฮะ เป็นไม้หยาบเลยนะครับ มี grain ไม้เยอะมากอันนี้ อันนี้ผมขอเป็นไม้ธรรมดาแล้วกัน ไม่เอา เพราะว่าอันนี้เป็นไม้แกะเก่าหน่อย วิวเป็นไม้อันนี้ โอเค งั้นใช้เป็นแบบธรรมดาก็แล้วกันเนาะ ไม่ต้องใช้เป็น V-Ray Dirt ให้ดูสกปรกเท่าไหร่ แล้วก็ คลิกขวา ที่วิวที่ จริงๆนะใน V-Ray ที่เขา bump map ให้เราใช้ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็สะดวกดีนะครับในเวอร์ชันใหม่ นะครับ ก็กด เดี๋ยวมา UV แบบควบคุมลายไม้นิดนึงนะครับ wrap แล้ว box แล้วก็ปรับ pattern ก็ทำตามกันไปได้เลยนะครับ ก็ เอาไว้ฝึกไว้ดูฝึกฝีมือได้ นะครับลอง render IPR ดู เราลองดึง contrast ดูหน่อยเพราะว่า display correction เป็น gamma 2.2 ให้ตรงกันกับ ตัว ในโปรแกรมนะครับ เวลา render สีออกมาแล้วเนี่ย customize preference นะครับ ตรงนี้สีจะได้ตรงกันกับตัว V-Ray นะครับ แก้ปัญหาหลายคนมีปัญหาเรื่อง V-Ray เป็น หยกแล้วกัน เปลี่ยนใจ <laughs> หรืออะไรดี เพราะว่าลายไม่ขึ้นไม่สวยแล้ว เป็นพลาสติกกันแล้วกัน เดี๋ยวเรา จะดึงให้ มาแก้ material ตัวนี้ให้เป็นหยก เป็นสีเขียวแล้วกัน เขียวขัดเงา อันนี้เป็นพลาสติกฟ้า ผมจะเปลี่ยนเป็นเขียวแล้วกัน เปลี่ยนชื่อนิดนึง อันนี้จะไม่ใส่ลาย pattern หยกนะครับ แต่จะใช้เป็นสีออก หยกเนื้อเขียวๆสวยๆหน่อย เพราะว่า หยกสีหยกประมาณนี้เนาะ turquoise ก็ดีนะ โอเค แล้วก็ assign เข้าไปโอ้ย สำหรับไป โดนพื้น background ด้วย แล้วก็เปลี่ยน background เป็นสีขาวธรรมดา เอาละอันนี้ก็น่าจะดีแล้ว ขอเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะครับ กด P กด Z นะครับ โอเค ขอเล่นเป็นมุมกล้องตัวนี้แล้วกันเนาะ ไว้ได้ตัดแสงเงาหน่อย เพราะแสงเข้ามาทางนี้นะครับ เอาละ IPR มุมนี้สวยจับทรงชัดนะครับ ก็ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ description ข้างล่างนะครับ แชร์และแบ่งปันกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้คลิปยาวมากแล้ว ผมปรับ contrast นิดนึงนะครับ ให้ จับเนื้อโมเดลได้ชัดขึ้น ลด exposure ให้นุ่มนิดนึง เอาละขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ดาวน์โหลดไว้ใช้งานกัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ